ได้ทำนายดวงชะตาของ3ราศีดวงสุดเฮง ราศีที่1ได้แก่ ราศีแรกได้แก่ ชาวราศีกุม ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคม ราศีกุมมองไกลๆมีการเริ่มต้นที่ดี การงานมีการปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น กำลังเบื่อความจำเจ หาความก้าวหน้าใหม่ๆ หากสมัครงานไว้จะมีข่าวดี ช่วงปลายมีดวงบริวารเพื่อนร่วมงานเกื้อหนุน งานใหญ่งานเล็กไม่หวั่น การเงินมีดวงได้ลาภจากการเดินทาง หรือคนที่มาไกลจะนำลาภมาให้ ช่วงกลางเดือนได้ลาภจากมรดกตกทอด หากกำลังรอเงินก้อนจะมีข่าวดีในเร็ววันนี้ ราศีถัดมาได้แก่ชาวราศีสิงห์ ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ชาวราศีสิงห์มีเรื่องกังวลใจร้อยแปด การงานสะดุดบ่อย คุณต้องรับบทเป็นแพ้รับบาปโดยไม่รู้ตัว ระวังการรับปากรับคำ เชื่อใจคนมากไปจะเกิดเรื่อง ช่วงกลางมีดวงขัดแย้งรุนแรง ระวังคำพูดและการกระทำ มีแววเปลี่ยนงานกระทันหัน ถูกเลิกจ้าง การเงินไม่แน่ไม่นอน หมดไปกับค่ายาค่ารักษา ทุกคนเห็นคุณเป็นเหยื่อคอยรุมถึง ช่วงปลายพอหวังลาภได้จากการเดินทาง หรือคนมาจากที่ไกลจะให้ลาภ ราศีสุดท้ายได้แก่ชาวราศีกัน ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ชาวราศีกัน ต่อมความคิดสร้างสรรค์ทำงาน การงานวิ่งฉิวแซงเพื่อนฝูง หากกำลังรอรุ้นการโปรโมชั่น ผลสัมภาษณ์สมัครงานใหม่จะมีข่าวดี แต่รูปแบบงานอาจจะปรับเปลี่ยนไปบ้าง การลงทุนขยับขยายเปิดกิจการเองมีผลสำเร็จ แต่ต้องอดทน การเงินรู้จักเก็บรู้จักใช้ ถึงแม้จะลงทุนมาก แต่ก็ได้คืนเร็ว ทำให้สภาพคล่องดี ช่วงปลายมีลาภจากการเดินทาง หรือลาภจากคนอายุน้อยกว่าให้โชค เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่กำลังท้อแท้และสิ้นหวัง อยากจะบอกว่า ดวงดีๆของเราจะวนกลับมาหาเราอยู่เสมอ ขอให้มีแรงใจสู้ต่อไปกันนะคะ